หลวงพ่อกราบนมัสการค่ะ
โอ้ อ๋อเจริญพรแล้วบ่โทรหา ผ่านสามหัวสี่หัวแล้วเด้อบ่ได้ให้โดนแล้ว
หลวงพ่อคือมาใหายมือเลขออกค่ะ
เออคือหานี่เลขหา กันนี่บ่เห็น เลขโทรนี่ค้นหายันมันบ่ได้ล็อกไว้
เป็นเลข เป็นเลขความฝันหรือเลขมีที่มาค่ะหลวงพ่อ
เลข เลขความฝันมันถือกับเลข เลขฝันว่าผีมาใส่นี่แล้วก็มันถือกับเลขสูตรนั้นนะ
ค่ะ
ฝันว่าผีเพิ่นเอาเงินมาให้ค่านี่มันเพิ่นติดแต่กระโดนแล้วนะ
ค่ะ
ตัวเดียวเพิ่นเพิ่นเอามาใส่นี่ให้ มันใส่ซ้อมให้อย่างดีได้
ค่ะ
ผีกับคนเคยเฮ็ดงานกันแตะกอนแต่เป็นโยมพุ่นเนาะ
หืมเพิ่นตายแล้ว
แต่เราตายแล้วนะพอเดินว่าเลขผีเอามาให้
ค่ะ
เพิ่นมาบอกว่าสองหกห้าตัวเดียวเอง
สอง หกห้าผีผีมาบอก
แต่เออได้เลขได้เลขเกณฑ์ตมาเลขเกณฑ์ตมามันก็ได้หกห้า แต่สามหกห้า
ผีเพิ่นมาบอกแต่มื้อใดค่ะหลวงพ่อ
เมื่อคืนเมื่อคืนมันพระนี่
อืม
ว่านนี่ก็หาเลขโซ่มาเห็นนี่มาเปิดหามาเห็นอยู่ในสมุด
อืม
เปิดหาเด็กโซ่ย่อมบอเห็นมันบ่ได้ล็อกไว้เนาะ
ค่ะ เลขผี ผีมาบอก
เลข ตัวเดียวเลยแหละ เลขคนหายมาคนฝันนี่แต่เลขสูตร ตมาเห็นมันได้สามหกห้าครับสามห้าศูนย์ สองคู่ตัวนี้
สามห้าศูนย์สามหกห้าสามห้าศูนย์นี่ เป็นเลขเป็นเป็นเลขสูตร
ว่าตัวนี้เลขสูตรสีเทศหายสองคู่นี่ กับเลขล่างมันเลขล่างมันก็ได้อยู่ หนึ่งหกครับหนึ่งหาสองคู่เท่านั้นนี่
เลขล่างนี่เผื่อเป็นเลขสูตร
เลขสูตร
หนึ่งหกกับ
แต่เลขผีนี่แหล้วมันเลขผีนี่ทีสองหกหานี่
เลข เอ่อ ล่างนี่หนึ่งหกกับหนึ่งหาเน้นตัวใดค่ะหลวงพ่อ
แต่มาซื้อนั่นทั้งสองโสเลยพอกันเลยนะ
อ๋อ น้ำหนักเท่ากัน
แต่แต่เลขวิ่งแต่มาแค่นี่แต่มาแค่ไว้วิ่ง หกบนล่างเลยนะหกตัวเดียวบนล่างเลยเด้
อ๋อ วิ่งหกบนล่าง
วิ่งหกตัวเดียวบนล่างเลยนะ เลขวิ่งอ่ะ
วิ่งหกบนล่าง
เลขพิเศษเนี่ยเลขกันที่ใส่นี่นี่สองร้อยหกสิบห้าบาทนี่มันมาถือกับเลขฝันในค่ายมันนี่
ระหว่างสองหกหากับสามหกหาหลวงพ่อเน้นชุดได้ค่ะ
เน้นสุด เน้นแต่เล่นสองสองตัวนี่เน้นหกหากันพอเลย
เน้นหกหา
เออ แต่ตมามัก มันฝันมันบัดบ่ขืนแต้มนึงก็ลงแต้มนึงแต่มามักสองคู่นี่แหละ สองหกหากับสามหกหานี่แหละ
ค่ะ ค่ะ
เพราะมันใกล้เคียงกันมันตกขืนตรงลงแต้มนึง เท่านั้นแหละเลขนี้เท่านั้นเอง
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวนนทิยาทวนจักหน้อยหนึ่ง
เลขฝันเลขผีใช่นี่ว่าสันเขียนเลย
<laughs> ว่า นนทิยาเขียนว่าผีเลขผีมาบอก
ผีมาบอกตัวเดียวนี่ล่ะจ้าๆเลยเนี่ย
เป็น
สองหกห้า
แนวทางของหลวงพ่อสุรินทร์งวดวันที่สิบหกกันยายนสองห้าหกหก ผีผีมาใส่หนีหรือผีมาบอกสามโตเป็น
ผีใส่เงินใส่ซองมาคนว่ามาใส่นี่คนว่าบ้า
อ๋อเป็นเป็นจำนวนเงินใส่ซองมาบอกค่ะ
ฝัน เออเพิ่นว่ามาให้หยังก็โยมค่อยหูจักกันนะแต่ก่อนแล้วเราตายหลายปีแล้วล่ะคนในบ้านนี่แหละ
ค่ะ เป็น
ก็เอาเงินมาใส่นี่หลวงตาเพิ่นว่า
สองหกห้า แล้วก็เลขสูตรเลขสูตรของหลวงพ่อนี่ก็จะเป็นสามหกห้า แล้วก็มีสามห้าศูนย์
เนาะเท่านั้นแหละ
แล้วผู้ใดมักวิ่งมักแล่นนี่ก็ให้วิ่งหกตัวเดียว เลขตัวเน้นเน้นจริงๆข้างบนนะเน้นหกห้า
เน้นหกห้า
สำหรับข้างล่างนี่ให้หนึ่งหกกับหนึ่งห้าน้ำหนักซ้ำกัน
อ่าหนึ่งหกก็เริ่มหา
อ่า
เลขเบิ้ลบัตรบัตรที่เบิ้ลก็เบิ้ลหาหาตัวเดียวแหละ
ค่ะ
เลขตัวกันมันตัวเบิ้ลนี่
เบิ้ลหาหาบ่ค่ะ
เออหกห้าสามหกสามหกสามห้าคือเลขสูตรมัน มีอยู่สามหางเอง
อ่า
สามหกห้าก็คือสามหกก็สามห้าหกห้าเท่านั้นเอง
ค่ะอ้าวนนทิยาขอบคุณหลวงพ่อหลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทาง
อ่าเจริญพรบัดเขาก็โทรมาเลยโยม
วันนี้ก็ขอให้โชคดีให้ เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของหลวงพ่อนะคะกราบนมัสการค่ะ
มันหาเลขบ่โทรที่โทรบอกชาวบ้านหาอันนี้บ่เห็น หาเลขโทรจะ
ค่ะกราบนมัสการค่ะ
อ่าขอเจริญพรให้ร่ำให้รวย
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็สิได้ยินเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับหลวงพ่อคนสุรินทร์นะคะหลวงพ่อสุรินทร์นะคะงวดวันที่สิบหกกันยายนสองห้าหกหกนะคะจดไว้แคปหน้าจอไว้นะคะ นะคะเพิ่นบอกว่าผีมาบอกหรือผีมาใส่หนีนะคะจำนวนเงินสองร้อยหกสิบห้ามันคล้ายๆเลขสูตรเพิ่นเป็นสามหกห้าพิษกันแต้มหนึ่งนะคะทั้งหมดทั้งมวลเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีกันแนวทางของหลวงพ่อนะคะโชคๆมันๆเฮงๆปังๆค่ะ